สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูเพศของกบฮอร์นฟรอกนะครับ เพศผู้เพศเมียเนี่ยมันดูยังไงนะอ่ะถ้าสังเกตจากตรงเนี้ยจะจะเห็นเลยว่าตัวเนี้ยตัวใหญ่ ตัวเนี้ยตัวเล็ก อ่ะตัวใหญ่เนี่ยคือตัวเมียนะครับ จะเป็นสีเขียวฝั่งซ้ายมือนะจะเป็นตัวใหญ่ ส่วนตัวเล็กเนี่ยจะเป็นตัวผู้นะครับนี่ แล้วก็สังเกตตัวผู้นะครับ ตรงคอเขานะเขาจะมีเหมือนเป็นแผงคอเป็นกลมๆแบบนี้นะเป็น เป็นเหมือนถุงลมนะครับนี่ นี่ตัวผู้นะครับนี่เป็นประมาณนี้เป็นถุงลมแบบนี้เลย ถ้าเป็นถุงลมแบบนี้คือตัวผู้นะครับนี่ป่องๆเลย เห็นไหม ป่องๆแบบนี้เลยครับผม อ่ะแล้วก็วิธีสังเกตอีกวิธีนึงก็คือดูปานเขานะครับ ปานเขาจะอยู่ตรงช่วงนี้นะนี่ เป็นปานสีดำอยู่ตรงช่วงนิ้วโป้งเขาตรงนี้นะ เขาจะขึ้นทั้งสองข้างเลยครับ ปานสีดำมีแค่เฉพาะตัวผู้นะครับนี่หน้าตาตัวผู้ อายุเนี่ยจะดูได้ตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปนะครับ จะเริ่มรู้เพศแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเมียกันบ้างนะครับ ตัวเมียเนี่ยจะไม่มีปานนะ นี่ ตัวเมียจะไม่มีปานนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยจะใหญ่ ใหญ่กว่าตัวผู้หลายเท่าเลยครับนี่ นี่หน้าตาของตัวผู้เอ้ยหน้าตาของตัวเมียนะครับ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวเมียเนี่ยจะไม่รองนะครับ จะมีขนาดตัวที่ เด่นมาก เพราะว่าตัวใหญ่มากนะครับ จะดูออกเลยว่าเป็นตัวเมียครับ ขนาด ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วครับผม ตัวเมีย ลงก่อน นี่ก็คือวิธีการดูเพศของกบฮอร์นฟรอกง่ายๆเลยนะครับ สำหรับใครที่สงสัยนะครับ ว่าเออกบ เป็นเพศอะไรก็สามารถส่งมาให้ผมช่วยดูได้นะครับผม นี่ ตัวผู้กับตัวเมียจำไว้เลยครับ ตัวตัวผู้เนี่ยจะเล็กกว่าตัวเมียครับผม ตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้นะ แล้วก็ตัวไหนที่ร้อง ตัวไหนที่ร้องนะครับ ก็เป็นตัวผู้นะครับ ตัวเมียจะไม่ร้องนะ นี่ เนี่ยหรือว่าดูง่ายๆก็ดูตรงคอเนี่ยครับ คอตัวผู้เนี่ยจะเด่นมากเลย เห็นไหม ยิ่งโตเขาก็จะยิ่งคอตรงเนี้ยมันแผงคอตรงเนี้ยเขาก็จะยิ่งพองขึ้นนะ นี่แบบนี้เลย นี่น่ารักนะครับ ตัวผู้นะ เห็นงี้น่ารักนะ หรือว่าใช้วิธีการแตะด้านหลังแบบนี้นะครับ บางตัวก็จะลองบางตัวก็ไม่ลองนะ อันนี้ก็เอาไว้ใช้เอาไว้เช็คได้เหมือนกันนะครับ นี่ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย